สบายดีไหมไม
สบายดี แล้วบีมล่ะ
เราก็สบายดี เราไม่ค่อยได้เจอกันนานเลยเนาะ
ใช่ใช่
แหมคุณไมค์จัดเต็มจังเลยนะเจ้าคะ
ก็กลัวน้อยหน้าคุณนายบีมนี่นา
นึกถึงบรรยากาศสมัยเรียนมหาลัยเลยเนาะ
ใช่ คิดถึงสมัยนั้นจัง
เป็นไง คุณแม่ฉันซื้อให้สวยปะ
สวยมากเลยจ้า ของฉันล่ะ เป็นไง
ของเพื่อนก็สวยจ้า พวกเรานี่ดูรวยกันเนอะมีทองใส่กันด้วย
ใช่
อ้าวสองคนนี้ไปไหนกันมาเนี่ย
ไปหอสมุดมา ทำไมเหรอ
ก็ไม่ทำไมหรอกพอดีฉันกับไมค์ได้ทองมาใหม่ หรือจะถามว่าสวยไหม
เป็นไง เป็นไง
อ๋อ จะอวดทอง
เฮ้ยเดี๋ยว พวกเราคุยด้วยดีๆนะ เป็นเพื่อนกัน ทำไมต้องพูดกันแบบนี้อ่ะ
ช่างมันไมค์พวกเพื่อนจนๆไม่มีทองใส่ อย่าไปให้ความสำคัญกับมันเลยคบคบมันไปแก้ขัดก็พอ
เออจริง จะไปไหนก็ไปเลยไป พวกไม่มีทองใส่
ไปกันเถอะ
ไม่รู้ว่าป่านนี้เดี่ยวกับออมมันจะรวยเหมือนพวกเราหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ
ฉันจะอยากเจอแล้วล่ะสิ
มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าพวกเราไม่ได้เจอกันนาน หน้าตาพวกเราเลยเปลี่ยนไป
ไม่เคยเปลี่ยน
ใช่ ไม่เคยเปลี่ยน จนยังไง ก็ยังจนอยู่อย่างนั้นเลยนะ
ฉันว่าพวกเธอต่างหากที่ไม่เคยเปลี่ยน ตอนเรียนขี้อวดยังไง ตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ออมมันจะมากไปแล้วนะพวกเธอต่างหากที่กระจอกเองจะมาค่อนของพวกเราที่อยู่สูงกว่าได้ยังไง
บีม ไมค์มีทองใส่มันคือรวย ไม่มีทองใส่ มันคือจนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ไม่แน่นะ วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้ใช้คำว่าเพื่อนร่วมกันก็ได้
เออไมค์ว่าแต่เธอทำงานอะไรหรอ
ฉันทำงานบัญชีน่ะ ถ้าเธอมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเงิน ก็ปรึกษาฉันได้นะบีม แล้วเธอล่ะ
ฉันเป็นผู้จัดการเงินเดือนสี่หมื่นห้าเลยนะ
หูย เธอก็เลิศมากเลยนะ
แล้วเธอสองคนล่ะทำงานอะไรกัน
ฉันซื้อมาขายไปน่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
อ๋อ สงสัยจะรับซื้อเศษเหล็กถึงไม่มีเงินซื้อทองใส่
เปล่า พวกฉันซื้อขายหุ้น ล่าสุด ฉันเพิ่งซื้อหุ้นบริษัท แอล เค ที ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ หุ้นบริษัท แอล เค ที
ใช่
บีม มีอะไรหรอ
ก็บริษัท แอล เค ที เป็นบริษัทที่ฉันทำงานอยู่นะสิ
ส่วนฉันก็เพิ่งซื้อหุ้นบริษัท ซี วี เอ็ม ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ หุ้นบริษัท ซี วี เอ็ม บริษัทที่ฉันทำงานอยู่นี่
อ้าว งั้นพวกเธอก็เป็นลูกน้องพวกเรานะสิ
สวัสดีค่ะเจ้านาย พวกเราขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราไม่รู้จริงๆ
ไม่เป็นไร วันนี้เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ ไม่มีคำว่าลูกน้องเจ้านาย แต่หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ค่ะ
จำไว้นะ คนที่เขาใส่ทองก็เพราะว่าเขาชอบใส่ ไม่ใช่ว่าเขาใส่เพื่อเอาไว้อวดคนอื่น
ค่ะ
สำหรับพวกฉัน นอกจากจะซื้อหุ้นแล้ว ฉันก็ชอบซื้อทองอีกด้วยนะ
อ้าว แล้วทำไมคุณเดี่ยวไม่ใส่มาล่ะคะ
ที่ฉันซื้อคือทองแท่งเพื่อเอาไว้เก็งกำไร
อ๋อ ค่ะ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ ทานให้อร่อย จัดให้เต็มที่ มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
อ้าว คุณนอมกับคุณเดียวจะรีบไปไหนเหรอคะ
พวกเราจะรีบไปเตรียมตัวเพื่อรับตำแหน่งผู้บริหารคนใหม่ ขอตัวก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่น่าเลยจะโดนไล่ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ ไม่น่าไปดูถูกเขาเลยเรา
เฮ้ยมันสวยจริงๆเลยพวกเราเนี่ย
เธอปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบนี้ได้ยังไงฝน ฉันรับไม่ได้ ไหนว่าเราตกลงเรื่องนี้กันแล้วไง
แต่เราวางแผนอนาคตด้วยกัน ว่าอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นไม่ใช่หรอปีเตอร์
ตอนนั้นน่ะใช่แต่ตอนนี้ไม่แล้วเธอนี่มันพูดยากพูดเย็นจริงนะ ไม่รู้แหละยังไงฉันก็ไม่รับผิดชอบเด็กคนนี้ เธอไปเอาออกไงนะ ถ้าเธอไม่ฟังเธอก็หย่ากับฉันไปเลย
ไม่นะคะปีเตอร์ฝนรักคุณฝนไม่อยากหย่ากับคุณ ฝนจะทำตามที่คุณบอกเราไม่อยากกันนะคะปีเตอร์
อ๋อแล้วก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับด้วยล่ะ มันหัวขนจริงๆไป รีบไปจัดการซะ
อย่าคิดมากนะคะที่รัก ที่รักทำดีแล้วล่ะค่ะ
ครับโยกผมขอบคุณมากนะที่ให้คำปรึกษาผมในทุกๆเรื่องคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้ใจผมที่สุดแล้ว หลังจากนี้เราคงจะได้มีความสุขกันสักทีนะ
อยู่แล้วล่ะค่ะคุณ ถ้าตัดก้างขวางคอออกไปหนึ่ง ชีวิตรักของเราก็จะสุขสบายมากขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างหยกก็ไม่อยากอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอีกต่อไปแล้ว
ครับคุณไม่ต้องคิดมากนะ ผมจะรีบหาทางหย่ากับยายฝนให้เร็วที่สุด อดทนอีกนิดนะ
ค่ะหยกรักคุณนานแค่ไหนหยกก็รอได้ค่ะ ถ้าเราสองคนมีลูก จะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ
อืม พ่อชื่อปีเตอร์แม่ชื่อหยก งั้นลูกชื่อกบไหม
อุ๊ยจะบ้าเหรอคุณ เอาดีๆสิคะ ปีเตอร์ แฟนแกกลับมาแล้วนะ
เอ่อ อ้าวฝน เอ่อ นี่คุณไปทำธุระของคุณเสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ แหมปีเตอร์ ฉันอุตส่าห์ไปทำให้คุณมาขนาดนี้ ไม่คิดจะมาต้อนรับภรรยาสุดที่รักหน่อยเหรอคะ
เอ่อ ต้อนรับสิคุณไปะเดี๋ยวผมพาไปพักดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รัก
หยกไม่ยอมนะคะหยกอยากแทนที่มัน ทำไมคุณถึงต้องไปตามใจมันด้วยล่ะคะปีเตอร์
โยกให้มันไปไปทีละ step สิคุณใจเย็นหน่อยนะ
ไม่ค่ะ หยกไม่เย็นหยกอดทนเป็นน้อยมานานแล้วนะคะหยกอยากเป็นหลวงเข้าใจหัวอกหยกบ้างสิคะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงผมก็ทำเต็มที่แล้วนะ
ท่านนี่เรียกว่าเต็มที่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหยกจัดการเอง
ฝน เดี๋ยวกินยาก่อนนะจะได้ดีขึ้น นี่ ผมเตรียมข้าวไว้ให้คุณด้วยนะ
ได้ค่ะคุณ ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะยาก่อนอาหารกินเลย
ค่ะ กินยาไปฝนก็คงหาย ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ครับ
เรามานั่งกินข้าวให้สบายใจดีกว่าค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ มันกินเข้าไปใช่ไหม
กินสิคุณไม่เชื่อฝีมือผมเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คุณทำดีมากค่ะที่รัก ถ้ายายฝนมันลาโลกนี้ไปแล้ว สินสมรสก็จะตกเป็นของคุณคนเดียว
อืม อืม
แบบนี้พวกเราก็จะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขสองคนค่ะ
<laughs> กำจัดยายฝนนี่มันง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าป่าอีกเนอะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ฉันยังอยู่ดี
ไปไปได้ยังไง
ยาแรงขนาดนั้นทำไมมันไม่เป็นอะไรล่ะคะ
ไม่ต้องสงสัยหรอกจ้ะ ที่ฉันไม่ได้เป็นอะไร เพราะฉัน ไม่ได้กินเข้าไปจริงๆยังไงล่ะ
นี่ค่ะหยกไปเปลี่ยนยามาให้แล้ว คราวนี้แหละแกได้พิการติดเตียงแน่ ช่วยไม่ได้ แกทำให้พวกฉันต้องร้ายเอง ไปค่ะคุณ
ครับ ฝน เดี๋ยวกินยาก่อนนะจะได้ดีขึ้น นี่ ผมเตรียมข้าวไว้ให้คุณด้วยนะ
ได้ค่ะคุณ ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะยาก่อนอาหารกินเลย
ค่ะ พวกแกคิดผิดละที่ทำกับฉันแบบนี้
นี่แกทำกับพวกฉันแบบนี้เลยเหรอ
หืมแกต้องโดนโอ๊ย
อาการเริ่มออกแล้วสินะ
โอ๊ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฝน ฝนฉันขอโทษช่วยฉันด้วยนะ
ฉันก็ขอโทษช่วยฉันเถอะนะฉันไม่อยากเป็นแบบนี้
ฉันไม่ช่วยพวกเธอหรอก นี่แหละคือเวรกรรมที่พวกเธอทำกับน้องฉัน
โอ๊ยจะจะขอโอกาสช่วยพวกเราก่อนได้ไหม
ฉันขอร้องอ่ะฉันจะเลิกยุ่งกับปีเตอร์ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ฝน ฝน โอ๊ย
สวัสดีค่ะปีเตอร์ สบายดีนะคะ
ฝน นี่มันอะไรกันทำไม เธอถึงอุ้มลูกล่ะ
แล้วทำไมฉันถึงอุ้มไม่ได้ล่ะคะ ก็ตาหนูเป็นลูกของฉัน
ได้ยังไง เด็กที่ยังอยู่ได้ยังไง เธอไม่ได้
ไม่หรอกค่ะ ฉันมีจิตสำนึกมากพอ ฉันทำลูกของฉันไม่ลง
แฝด ลูก นี่มันหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า ไม่ได้หรอกพี่ฟ้า หนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไปจัดการให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นครอบครัวหนูพังแน่ แกต้องตั้งสตินะฝน แกไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ จะคิดจะทำอะไรก็ต้องไต่ตองให้ดีก่อน ฉันรู้ว่าแกรักสามีแกมาก แต่แกก็ต้องรักตัวเองด้วย แล้วอีกอย่างเด็กในท้องเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร แกจะใจร้ายใจดำกับเขาได้ลงคอเหรอ แต่ฝนไม่มีทางเลือกนี่พี่ฟ้า ทำไมแกจะไม่มี แกต้องรู้จักรับผิดชอบในสิ่งที่แกทำสิ แกจะเป็นแม่คนแล้วนะ ต่อให้แฟนแกไม่รักลูกแก แต่แกก็ต้องรักสิ อย่าให้ใครมาทำร้ายได้ หนูขอโทษพี่ฟ้า หนูคิดได้แล้ว หนูจะเก็บเขาไว้ค่ะ อืม ดีมาก ตอนนี้ลูกของเราคลอดแล้ว แล้วฉันก็ยังไม่ได้หย่ากับคุณ เพราะฉะนั้นมรดกทุกอย่างมันก็ตกเป็นของลูกนะคะ คุณไม่ต้องกังวลนะว่ามรดกมันจะตกไปเป็นของคนอื่น เพราะฉันจะดูแลทรัพย์สินของลูกเอง คุณทำใจให้สบายนะ คราวนี้ก็เชื่อแล้วใช่ไหมคะคุณปีเตอร์ว่าเวรกรรมมีจริง ขอให้หายไวๆนะคะ ถ้าหายแล้วก็ไปเยี่ยมห้องข้างๆได้ เมียน้อยคุณเขาพักอยู่ห้องนั้นนะคะ สภาพไม่ต่างจากคุณเลยนะ
โถ่เว้ยชีวิตฉัน
เดี๋ยวเอาไปแบ่งต้นข้าวด้วยดีกว่า เดี๋ยวหาว่าเราแอบแซบไข่ อ้าวคุณนุกมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าเรื่องค่าเช่าห้องฉันจ่ายแล้วนะคะ
เปล่าหรอกครับ ผมแค่จะมาเตือนให้เบาเสียงหน่อย ห้องคุณลูกหมูเสียงดัง รบกวนคนอื่นเขา
ขอโทษค่ะ พอดีว่าฉันตำส้มตำก็เลยเสียงดังไปหน่อย
แหมทำตัวเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเลยนะโรงงานไม่จ่ายเงินเหรอจ๊ะถึงต้องมาตำส้มตำกิน
เดี๋ยวฉันจะเบาเสียงลงให้นะคะ ต้องขอโทษคุณนุกแล้วก็ห้องอื่นๆด้วย
ครับครับ ถ้าอย่างนั้นคราวหน้าก็ระวังด้วยนะครับ ผมขอตัวก่อน
อ้าวคุณฝนคุณปีเตอร์จะออกไปไหนกันเหรอคะ
อ๋อ พวกหนูจะไปส่งของกันนะคะป้า ฝากดูแลห้องด้วยนะคะป้า เหมือนเดิมเลย
ได้เลยจ้าป้าจะดูแลให้อย่างดีพวกหนูนี่เก่งจังหน้าตาก็ดีขยันขยันแบบนี้ต้องเจริญแน่นอน
ขอบคุณมากนะครับป้า งั้นพวกผมไปก่อนนะ
จ้าโชคดีนะจ๊ะ
ค่ะ ตัวเองหนักไหมให้เราช่วยถือเปล่า
ไม่เป็นไรแค่นี้สบายมาก ไปส่งดีกว่าไหม
หืม ฟินมาก อ้าวต้นข้าว
อ้าวลูกหมู
นี่นี่นี่วันนี้ฉันตำส้มตำมาเผื่อกินสิ
หืม น่ากินมากเลยอะลูกหมู งั้นฉันชิมแล้วนะ อุ้ย หืมแซ่บมากแก
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยววันหลังฉันตำมาให้ใหม่นะ
จ้า ขอบคุณมากนะ
พอไหมฉันเอาของฉันไปได้ กระปุกอะไรอะต้นข้าว
อ๋อ เนี่ยเหรอ ครีมที่ฉันเพิ่งสั่งมาน่ะกำลังดังในออนไลน์เลยนะ กลิ่นหอมหอม แถมเขาบอกว่าทำให้ผิวนุ่มด้วยนะ แกลองไหมลูกหมู
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ค่อยทาครีมแกใช้เถอะ
อ้าวเหรอ โถ อุตส่าห์เอาของดีๆมาแนะนำ
ได้ยังล่ะตัวเอง
ยัง
โหตัวเองออเดอร์เข้าไม่หยุดเลยอะวันเดียวได้ตั้งหลายพันแล้วเนี่ย
จริงเหรอ แบบนี้พวกเราก็จะรวยกันแล้วสิ
ใช่ ส่วนผสมพวกนี้เราแอบเอามาจากโรงงาน ไม่ต้องลงทุนเองสักบาท มีแต่กำไร
แบบนี้พวกเราก็จะมีแต่รวยกับรวย
หนอตัวเอง มาเรามากวนครีมกันต่อดีกว่า
ไป
กินอะไรอ่ะ กินอะไรอะป้าได้กินไหม
กลิ่นน้ำยาถูพื้นใหม่ของฉันเองไม่มีอะไรหรอก
ใช่เหรอป้า ฉันว่ากลิ่นมันมาจากห้องอื่นมากกว่ามั้ง
โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่หรอกก็ฉันบอกแล้วไงว่ากลิ่นน้ำยาถูพื้นของฉัน โอ้ยเกือบไปแล้วสิ
ดูสิลูกหมู ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผื่นขึ้นเต็มแขนฉันเลย
เฮ้ย แล้วแกไปทำอะไรมา
ก็คงจะเป็นเพราะไอ้ครีมเนี่ยแหละ ฉันใช้อยู่ยี่ห้อเดียว ไม่น่าเลยฉัน หมดสวยเลย
เหมือนเคยได้กลิ่นนี้จากที่ไหนมาก่อน หรือว่า
เรียกป้ามามีอะไรหรือเปล่าคะคุณฝนคุณปีเตอร์
เดี๋ยวพวกหนูจะไปทำธุระนานหน่อย ฝากป้าดูห้องให้หน่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ อย่าให้ใครมายุ่งล่ะ
ได้เลยจ้ะพวกหนูรีบไปเถอะเดี๋ยวจะสาย
ขอบคุณมากนะครับป้า ไปเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวร้านทองจะปิดซะก่อน
ไปค่ะ เดี๋ยวฝนจะซื้อทั้งแหวนทั้งสร้อยเลย
เฮ้ยงานง่ายๆได้เงินดีไม่ต้องไปทำงานให้เหนื่อยโชคดีจริงๆเลยเรา <laughs> เอาดีกว่าโอ้ยแอร์ฉ่ำๆแบบนี้ของีบหน่อยแล้วกันเอ๊ะทำไมกลับมาไวกันจังลืมอะไรหรือเปล่า กลับกันมาแล้วเหรอคะ คุณตำรวจ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ขออนุญาตนะครับ
อะไรกันคะคุณตำรวจ ทำไมคะ
ของพวกนี้เป็นของใครครับป้า
โอ้ยคุณตำรวจถามแปลกๆของอยู่ในห้องฉันคงจะเป็นของคุณตำรวจละมั้งคะ
ผมถามดีๆนะครับป้าสรุปของพวกนี้เป็นของป้าใช่ไหม
ก็ของฉันน่ะสิ นี่ก็ของฉันเตียงก็ของฉันโต๊ะก็ของฉันพอใจหรือยังล่ะคะคุณตำรวจ
งั้นความผิดก็เป็นของป้าด้วยหรือเปล่าคะ
คุณปีเตอร์คุณฝนเกิดอะไรขึ้นคะป้างงไปหมดแล้ว
สองคนนี้เขาแอบทำครีมเถื่อนผิดกฎหมายแล้วเอาไปหลอกขายในออนไลน์จนทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปทั่ว
ใช่ ผิวหนูเสียหมดแล้วเนี่ยป้าดูสิ
จริงเหรอคะคุณฝนคุณปีเตอร์
และนอกจากนี้ผมยังได้รับแจ้งจากทางโรงงานมาว่าสองคนนี้แอบลักลอบส่วนผสมมาทำครีมเถื่อนขายกันเอง ผิดเพิ่มไปอีกกระทง
คุณตำรวจฉันผิดไปแล้วปล่อยพวกเราไปเถอะค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจ่ายค่าชดเชยให้อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะครับ
มันสายไปแล้วล่ะครับ คุณป้าเองก็ต้องไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ให้ปากคำแต่ป้ายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะคุณตำรวจ
ก็ถ้าป้าช่วยเหลือผู้กระทำความผิดก็ถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย ไปครับไปโรงพักกับผม
ไม่น่าเลยฉันไม่น่าเห็นแก่เงินแค่ไม่กี่บาทเลย
ไปครับ
แล้วฉันจะติดคุกไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับเชิญคุณสองคนด้วยนะครับ
เป็นพวกแกสองคนเลยทำให้ฉันซวยไปด้วย
เอ้าอะไรล่ะป้าจุ๋มตอนให้เงินเราไม่พูดแบบนี้
นี่แหละนะเพราะความโลภแท้ๆจึงได้เห็นผิดเป็นถูกกล้าทำผิดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองสุดท้ายจึงต้องรับกรรมของตัวเองไป
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก